ไปทำเลเซอร์ทำหลุมสิวแล้วคือแบบพอหลังจากทำปุ๊บมันตกสะเก็ดเป็นแผลเนี่ยครับก็เลยแบบอยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่าทำยังไงไม่ให้แบบหลังทำเลเซอร์แล้วมันไม่มีสะเก็ดแผลแล้วก็แบบไปทำงานวันรุ่งขึ้นได้เลยอะครับ
โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากรักษาหลุมสิวรูขุมขนแต่ไม่อยากมีสะเก็ดเลย ไม่อยากมีรอยแผลเลยก็แนะนำ Pico Laser เลยค่ะ ตัว Pico Laser นะคะจะเป็นนวัตกรรม Picosecond ค่ะ คือพลังงานเนี่ยจะลงลึกได้ละเอียด แล้วก็เกิดเป็นเทคโนโลยี LIOB นะคะ ก็จะเกิดเป็นฟองน้ำสานเป็นตารางที่ผิวชั้นล่างค่ะ ยิงทั่วหน้าค่ะ เป็นโหมด Collimate อันนี้ก็จะเป็นโหมดเกลี่ยสีก่อนค่ะอันนี้ยิงรอยสิว อันนี้อุ่นขึ้นนิดนึง อย่างอันนี้ที่เป็นหลุมลึกนะคะ เราก็จะสามารถเน้นเฉพาะจุดได้เลย เฉพาะจุดหลุมเลย ทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นการซ่อมแซมหลุมสิว ช่วยให้ผิวตื้นขึ้นนะคะ หลังทำเนี่ยจะไม่มีสะเก็ดด้านบน ไม่มีรอยแผลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัว cooling นะคะ เป็นตัว cool down จะช่วยให้ผิวเนี่ยหายชมพูเร็วขึ้น พรุ่งนี้ไปทำงานได้แน่นอนค่ะ